เมืองไทยเป็นอย่างไรบ้างในสายตาวัยรุ่นลาวคะ เด็กสมัยใหม่คิดอย่างไรกับคนไทย กราบสบายดี สำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนเหมือนเดิมนะจ๊ะ สวัสดี สบายดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศเนาะ อ่ะ เรื่องราวที่น้องจะเล่านะคะ ก็คือวัยรุ่นรุ่นใหม่มาทำงานที่ประเทศไทย เดี๋ยวนี้แบบไม่ว่าจะแบบทำ YouTube บ้าง สาย TikTok บ้าง สายเพจบ้างนะคะ FC ก็ขอบอกเลยว่ามันสุดยอดมากๆของการใช้ชีวิตในประเทศไทยนะ อ่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวที่น้องจะพูดนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องการ์ตูนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ FC เข้ามารับชมรับฟังน้องนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจน้องการ์ตูนมากๆเลยนะคะ ก็มีเรื่องจะพูดให้ฟังนะคะ FC เนาะ เนื่องจากว่าหนุ่มลาวได้ทำงานที่ไทย ได้ใช้ชีวิตอย่างแบบ อย่างมีความสุขมากๆเลย ก็บอกได้นะคะ ก็คือแบบเรารู้สึกยังไงกับคนไทย รู้สึกยังไงกับประเทศไทย ประเทศไทยแตกต่างกับประเทศลาวไหมเนาะ ก็นี่แหละนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ที่เข้ามาในประเทศไทยเนาะ ซึ่งจะบอกว่าอยู่แล้วนะคะ เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่อะนะคะ เขาไม่ได้แบบไปพัฒนาประเทศลาวเลยนะ ขอบอก คือไม่ได้แบบเติบโตมาไปสร้างบ้านเมืองประเทศลาวให้เจริญมากขึ้น หาความรู้อย่างนี้ น้องว่าไม่ใช่แล้วนะคะ คือยิ่งโตขึ้น ยิ่งรู้จักประเทศไทยมากขึ้น แล้วก็เขาเรียกอะไร อยู่ในวัยในการแบบโซเชียลบ้าง หรือว่าสังคมของคนไทยเนาะ สังคมของคนไทย อ่ะ ขอบอกเลยนะคะว่า ที่ว่าน้องอะเนาะ อันนี้น้องเสียดายมากๆเลย FC นะคะ เสียดายมากๆ น้องสาวนะคะ อยู่ประเทศลาว ก็คืออายุ 16 ปีถึง 17 นะคะ ทุกคนเอาผัวแล้ว คือน้องก็โทรแบบ ทำไมถึงเอากะทันหันมาก เขาก็โทรมาบอกเราว่า เออ นี่จะเอาผัวแล้วนะ น้องจะเอาผัวแล้วนะ เราก็ตกใจ ไหนว่าจะขึ้นมาประเทศไทยเนาะ FC ก็คือแบบ ไหนว่าจะขึ้นมาเล่นกับพี่ สุดท้ายก็เอาผัวนะคะ คือนี่แหละ เอาผัวเร็วมาก ขอบอกเลยนะว่าคนไทยนะ 26 25 ยังไม่เอาเลยสมัยนี้ แล้วทำไมคนลาวชอบเอาผัวเร็วจัง มันจะมีคำถามเยอะแยะมากมายเลย แล้วทำไมคนลาวต้องออกจากโรงเรียนเร็วจังนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้รู้จักสังคมไทย หรือว่ารู้จักแสงไฟในกรุงเทพในเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนลาวเนาะ ไม่จำเป็นต้องเรียน ความคิดของคนลาวนะ อันนี้เฉพาะเราที่อยู่แถวจำปาสักใต้เลยเนาะ แถวบ้านน้องความคิดเขาก็คือหนึ่งเลย ออกโรงเรียนมาขึ้นมาประเทศไทย เพื่อสร้างครอบครัวแล้วก็ไปปลูกบ้านที่ลาวนะคะ สองก็คือจะเรียนไปทำไม เรียนไปก็คือแบบออกมาเตะฝุ่นเฉยๆ ไม่เหมือนคนไทยนะคะ คนไทยเขาเรียนเพราะว่าการศึกษามันสำคัญกับชีวิตของลูกๆเขามากนะคะ แต่คนลาวนะคะ ไม่สำคัญค่ะ คนไทยนะคะ FC ไทยไม่สำคัญเลย เขาบอกว่าเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นออกมาดีกว่าไหมเนาะ นี่แหละเป็นสาเหตุที่เขาไม่อยากเรียน แล้วก็เป็นสาเหตุที่เอาผัวเร็ว เพราะว่าเขาไม่เคยแบบมาดูแสงสีในประเทศไทยเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ อุ๊ย มันยังไงเนาะ สองก็คือพ่อแม่แต่ละคนอยากให้ลูกเอาผัวเร็ว เพราะว่าอยากได้ค่าดอง หรือว่าแบบกลัวลูกไปเกเร กลัวไม่ได้ค่าดอง ตัวนี้ก็มีนะคะ ก็นี่แหละเป็นสิ่งที่น้องไม่โอเคกับน้องเลยที่แต่งงานไปแล้วเนาะ น้องนะคะ ส่วนที่น้องมาที่ประเทศไทยอ่ะ ได้รู้อะไรใหญ่ๆ หลายๆอย่าง หลายๆด้านนะคะ เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นแสงสีนะคะ พลุอะไรต่างๆเนาะ เครื่องบินเอยนะคะ เห็นหมด เพราะฉะนั้นเราก็แบบเป็นเด็กที่แบบรู้จักว่า อนาคตแบบประเทศไทยเขารุ่งเรืองแค่ไหน แล้วมองคนรอบข้างอะนะคะ FC คนไทยน้อยคนมากที่จะเอาผัวเร็วนะคะ แต่ว่าคนไทยเนาะ เขาจะเอาแฟน เพราะฉะนั้นแฟนเขาไม่ได้แบบหมายถึงผัวนะ สำหรับคนไทยนะ ก็คือแฟนนี่แหละค่ะ ไปหมั้น ไปสู่ขอแบบหมั้นก่อนเนาะ ค่อยแต่งอย่างนี้ แต่คนลาวไม่ใช่นะคะ คนลาวแต่งเลยจ้านะคะ ไม่ได้ไปหมั้นจองไว้เลยนะจ๊ะ แต่งเลยจ้ะนะคะ มันจะมีบางเคสเท่านั้น หรือว่าบางคนก็หมั้นไว้ก่อน ก็มาอยู่ด้วยกันก็มีนะคะ แต่น้อยมากที่ว่าน้องก็คือเอาเลย ไม่ต้องหมั้นอย่างนี้นะคะ แต่คนไทยมันดีอย่างหนึ่งก็คือแบบ เขาเรียกอะไร อยู่ด้วยกัน ดูใจกันไปก่อนค่อยแต่ง อันนี้ก็โอเคเนาะ น้องจะมาพูดเรื่องหนุ่มลาวคนนี้นะคะ เนื่องจากอยู่ประเทศไทยนานนะคะ มีคนถามเข้ามาว่า เมืองไทยเป็นอย่างไรบ้างในสายตาวัยรุ่นลาวคะ เด็กสมัยใหม่คิดอย่างไรกับคนไทยเนาะ คนลาวเนาะ คิดอย่างไรในโลกของไทยเป็นยังไงนะคะ ไฟแสงสีเป็นยังไง นิสัยคนไทยเป็นยังไง แล้วน้องจะไปฟังคนลาว บ่าวลาวคนนี้พูดเนาะ ไม่ใช่น้องคนเดียวนะที่บอกว่าคนลาว โอ้ คนไทยนิสัยดีนะคะ มีคนมาพูดด้วย ก็คือมาแบบออกแสดงความคิดเห็นในใจว่า คนไทยรู้สึกเป็นยังไง นิสัยคนไทยเป็นยังไงเนาะ อ่ะ น้องจะพาไปดูคลิปนะคะ FC
ดี สຳລັບໃນມຸມມອງຂ້ອຍ ການທີ່ຢູ່ປະເທດໄທມັນມີໂອກາດຫຼາຍຢ່າງ ນັບແຕ່ການງານ ການຄ້າຂາຍ ປະເທດໄທຖືວ່າພັດທະນາຫຼາຍ ແລະ ຄົນໄທມີໂອກາດອີກຫຼາຍຢ່າງທີ່ຄົນລາວບໍ່ມີເນາະ. ຖ້າເວົ້າເລື່ອງເສດຖະກິດ ປະເທດໄທກໍດີກວ່າ. ຖ້າເວົ້າເລື່ອງການຄ້າຂາຍອອນລາຍ ຄົນໄທກໍສະດວກເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນການຂົນສົ່ງ ຮູ້ສຶກວ່າມັນທັນສະໄໝກວ່າ. ຖ້າເວົ້າເລື່ອງຄ່າແຮງຂັ້ນຕ່ຳ ລະຫວ່າງໄທກັບລາວ ເຮັດງານຢູ່ໄທມັນໄດ້ຫຼາຍເທົ່າ. ອັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າໃສ່ປະເທດຕົວເອງເດ້ ແຕ່ເຮົາເວົ້າຕາມຄວາມເປັນຈິງ. ຢູ່ປະເທດລາວ ປະຊາຊົນບໍ່ມີສິດປະທ້ວງລັດຖະບານ ວິພາກວິຈານອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ ຕ່າງຈາກຄົນໄທ. ຢ່າງໜ້ອຍຄົນໄທກໍມີສິດປະທ້ວງລັດຖະບານ ເວລາທີ່ບໍ່ໄດ້ຮັບຄວາມຍຸຕິທຳ.
นี่แหละนะคะ ก็คือเนาะ อย่างหนุ่มลาวคนนี้พูดนะ ก็คือความจริงทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้น้องไม่เถียงเลยเนาะ ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราดูถูกประเทศบ้านเมืองเรานะ อันนี้เราไม่ได้ดูถูกนะจ๊ะ เราพูดความเป็นจริงที่ประเทศไทยที่มีกว่าประเทศลาว อย่างเช่นก็คือ การพัฒนา การอยู่การกิน หรือว่าค่าแรงเนาะ อย่างหนุ่มลาวคนนี้ได้กล่าวบอกว่า รัฐบาลลาวพูดอะไรไม่ได้ ประชาชนแบบพูดอะไรก็ไม่ได้ FC จะรู้เลยเนาะ จะเข้าใจเลยนะคะ ว่ารัฐบาลเป็นยังไง แต่รัฐบาลประเทศไทยนะคะ มีสิทธิ์ที่จะประท้วงได้ หรือว่าไม่ชอบตรงไหนออกความเห็นได้นะคะ แต่คนลาวไม่จ้ะนะคะ มีแต่โดนจับอย่างเดียวจ้ะ FC นะจ๊ะ เนาะ นี่แหละการแตกต่างของประเทศไทยกับประเทศลาวเนาะ อ่ะ FC คิดเห็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์น้องเลยเด้อ FC ขา วันนี้ก็ขอตัวลานะจ๊ะ พบกันใหม่ EP หน้าหรือคลิปหน้านะคะ ไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะ FC ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ